วันนี้ผมก็มาเล่นเกมเนี่ยเกม Melon Sandbox นะครับ เอิมถ้าอยากรู้ว่าโหลดได้ที่ไหนก็เข้าถ้าถ้าคุณมี Play Store ก็โหลดได้นะครับ นี่นะครับ Melon Sandbox โหลดได้เลยใน Play Store พิมพ์เลยนะครับว่า เอิมเดี๋ยวผมดูก่อน M E L O N N S A N D B O X นะครับ โอ้ยโอ้ยออกก่อนพี่หวัง อุ้ยกระแทกหน้า เจ็บไหม โอเคไม่เจ็บหรอก นะครับ ก็อันนี้โหลด mod นะครับ ตรงนี้จะใช้เวลานานหน่อย ใช้เวลานานนะครับ ผม มา โอเค คนนี้คนนี้ แล้วก็จะกดเพย์นะครับ เกมนี้มีเนื้อหารุนแรงนะ ก็ถ้าเด็กก็อย่าเล่นเลยนะครับ แต่ผมเล่นได้เพราะผมเล่นมาเป็นปีแล้ว นี่นะครับ เกมก็จะมีตัวละครมาให้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เจ็ดตัว ตรงนี้ก็แปดตัวนะเกมให้มานะ แต่ที่ได้หมดมอดหมดเลยครับ นี่มีดนู่น แต่ผมก็จะไม่ใช้อาวุธอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเนียบ ก็คือผมจะมารีวิวของในคลังเซฟผมนะครับ ผลมังกร ยังไม่ rework อะ พูดแล้ว Blox Fruits เลย เออ ถ้าคนแก่คนไหนที่ไม่รู้จัก Blox Fruits ก็ไม่ต้องรู้จักครับ ก็แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ รายการที่คนไม่หล่อก็ดูได้ครับ ผมไม่หล่อไง ผมก็เลยเล่นผมก็เลยทำรายการนี้เพื่อคนไม่หล่อครับ นี่นะครับ อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมผมคิดว่าพวกคนคนแก่ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ ก็สำหรับเด็กเด็กเด็กน่าจะเล่นกันนะครับ เนี่ยเกมเด็กๆทั้งนั้นเลยครับ อย่าสนใจแล้ว อันไหนดูคุณโฮดอะอย่าสนใจแล้ว ก็ไม่แต่งกับโปโลทั้งนั้นแหละครับ เนี่ยครับดูครับ เนี่ยก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย